ก็จะมา test Tamiya TT-01 นะครับ นี่นะครับ speed นะครับ speed no limit no case นะครับเปลือยเคส ก็มอเตอร์นะครับนี่ เป็นมอเตอร์ brushed นะครับของ HPI กี่ turn จำไม่ได้นะครับ แล้วก็ servo ตัวนี้นะครับเป็นของ Tower Pro นะครับ ครับผม นี่ครับ จะลอง test ให้ดูนะครับ นี่ servo ทำงานปกตินะครับ โอเคครับ อันนี้ speed ตัวนี้ก็จะมีแค่ เดินหน้ากับเบรกนะครับถอยหลังจะไม่มีนะครับ นี่ครับล้อหมุน นี่ครับ นี่ครับ ดูครับ speed จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือว่า นี่ครับ คันนี้จะขาดแค่แบตแล้วก็ receive remote นะครับเล่นได้เลยครับที่ลงขายไปแล้วครับ โอเคครับ